ทุกๆคน ล้วนมีความคิดแตกต่างกัน บางคนคิดก่อนทำและบางคนลงมือทำโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย
เฮ้ย เมื่อกี้เขาทำกระเป๋าตังค์ตกว่ะ ไปเก็บไหม
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
น้องน้องน้อง
อันนี้ของน้องหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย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 อย่าดิ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
หากคุณทำความดี โดยที่คุณลงมือทำเลย อาจจะทำให้เรื่องแย่ๆกลายเป็นเรื่องดีๆได้ และวันนี้ คุณทำความดีโดยที่คุณไม่ต้องเดี๋ยวแล้วหรือยังคะ